ถ้าพวกเราแยกตัวออกมาตั้งลีกใหม่เอง แล้วคุมลิขสิทธิ์ทีวีเอง รายได้จะโตขึ้นอีกมหาศาลเลยล่ะ อีกฝั่งหนึ่ง สมาคมฟุตบอลอังกฤษ หรือ เอฟ เอ ก็อยากลดอิทธิพลขององค์กรเก่า ชื่อว่าฟุตบอลลีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อสโมสรใหญ่เริ่มขยับ เอฟ เอ เลยเลือกหนุนดีลนี้ นี่คือจุดที่ฟุตบอลเริ่มกลายเป็นธุรกิจเต็มตัว ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มีเอกสารสำคัญชื่อว่า Founders Members Agreement เป็นข้อตกลงของสโมสร division หนึ่ง ว่าเราจะตั้งลีกใหม่ที่บริหารเชิงพาณิชย์เองเต็มรูปแบบ จากนั้นปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ก็เกิดบริษัทใหม่ชื่อ เอฟ เอ Premier League ยี่สิบสอง สโมสรลาออกจาก division หนึ่ง มาพร้อมกัน นี่คือวันกำเนิดอย่างเป็นทางการของ premierleague ดีลที่เปลี่ยนโลกฟุตบอลคือสัญญาลิขสิทธิ์ทีวีกับช่องสกายมูลค่าหลายร้อยล้านปอนด์ในยุคนั้น แลกกับการเตะคืนวันเสาร์ อาทิตย์ คืนวันจันทร์ ได้มุมกล้องมากขึ้น